สนับสนุนโดย
ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
ปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันแล้วค่ะสำหรับอัลบั้มแรกในชีวิตของลูกทุ่งสาวฟิวชั่น แป้งร่ำ ศิวนารี มาคราวนี้ได้ข่าวว่าทุ่มสุดตัวกับเพลงแรกในอัลบั้มถึงขนาดไปเรียนและซ้อมเต้นลาตินอย่างหนักด้วย ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
One Life Stand นะคะก็เป็นเพลงแรกนะคะในอัลบั้มราตรีลาตินนะคะซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็จะเกี่ยวกับผู้หญิงเวลาที่เราไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากที่จะมีความสัมพันธ์แบบ one night stand เสมอไป
อืม
เราอยากมีความสัมพันธ์แบบ one life stand ก็คือรักเราคนเดียวตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เพลงนี้เห็นบอกว่าแบบเต้นเต้นเยอะมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อด้วยด้วยคอนเซปต์การอยู่ในผับในบาร์อย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นสายตืดนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่าฮะ อ่า
ในอัลบัมนี้ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันห้าเพลงค่ะใช่ค่ะ
คอนเซปต์ของอัลบั้มนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นตามชื่อเลยค่ะเป็นราตรีลาตินแต่สำหรับหนูหนูคิดว่ามันจะเป็น feel แบบลาลูกทุ่งลาตินอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อืมเพลงแรกที่ปล่อยออกมาก็คือเต้นเพลงที่สองเต้นไหม
ใช่ค่ะ เต้นค่ะ <chuckles> น่าจะเต้นเยอะอยู่ค่ะตอนนี้ใช่
เออเห็นบอกมีโรงเรียนด้วยนี่เรียนเต้น
ใช่ค่ะทางค่ายก็ส่งไปเรียนทางกับ Harlem Shake อะค่ะแล้วก็มีการตอนแรกก็จะมีการปรับพื้นฐานก่อนที่ยังไม่ได้ซ้อมเพลงตัวเองก็จะมีการปรับเพราะว่าเราอะไม่ได้มีพื้นฐานมาก่อนค่ะก็ต้องมีปรับเรียนรู้การใช้สรีระต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้เวลาประมาณสองเดือนกว่าๆค่ะลาตินมันเหมือนใช้เอวเยอะอะค่ะจนหนูเอวเคล็ดเลยอะแล้วหนูไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเต้นแบบอะไรเอวดุกๆๆมากๆค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ
แล้วพอมาเต้นอะมันก็จะมีแบบมันเจ็บอย่างเงี้ยค่ะมันเจ็บช่วงเอวเพราะว่าด้วยด้วยบางครั้งเอ่อเราอาจจะไปย้ำจุดเดิมเยอะเกินไปแล้วเราไม่อาจจะไม่เคยแบบไปเต้นโดนจุดตรงนั้นของร่างกายพอมันไปซ้ำเนี่ยมันก็เลยเกิดการอักเสบเงี้ยค่ะในเรื่องของเพลงมันไม่ได้เป็นลาตินขนาดนั้นค่ะมันเป็นก็ยังคงเป็นความลูกทุ่ง
อืม อือฮึ อืม
คือมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากแบบในเรื่องของการร้องมากแต่ว่ามันจะมาเน้นในเรื่องของการเต้นใช่ค่ะที่ซึ่งมันจะมีความลาตินผสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นสายเรียบร้อยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ผ่านมาตอนนี้ก็ขึ้น step มาหน่อยเป็นสาวแล้วก็อยากจะเซ็กซี่อยากจะแซ่บแล้วก็อยากจะเต้นด้วยก็จะเห็นความแปลกใหม่ของแป้งร่ำได้ในอัลบั้มราตรีลาตินค่ะค่ะแป้งร่ำก็ขอฝากผลงานเพลงนะคะ
อ่า เออ
One Life Stand นะคะอัลบั้มราตรีลาตินนะคะยังไงก็ฟังได้แล้วนะคะทาง YouTube แกรมมี่โกลด์ Official และทุกๆช่องทางค่ะ
ไปค่ะทุกคนไปหาชมหาฟังกันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย